มาค่ะ นึ่งไป 20 นาที เดี๋ยวเราก็มาเปิดเบิ่งกันเลย ว้าว หอมมาก ทั้งไส้หวานไส้เค็มของเรานะคะ นี่เลย ออกพรรษาแล้วค่ะเจ้า เราก็ต้องเฮ็ดขนมหมกนะ หรือว่าขนมเทียนนะคะ ทั้งไส้หวานไส้เค็ม มาเปิดเบิ่งกันเลยค่ะทุกคน แม่เรากำลังเปิดนะคะ โอ้ ว้าว แป้งบ่ติดใบตองจ้ะ เนี่ยค่ะ ทั้งแป้งที่คั้น ทั้งเป็นสาคูนะคะ ใสติ้งเลยนี่เนาะ ใสติ้งเลย น่ากินค่ะ นี่ ไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดขนมเทียนค่ะ เนื่องในงานบุญออกพรรษานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ เฮาก็มาทำการแช่ถั่วเหลืองค่ะ แต่ก่อนจะแช่เราก็ต้องล้างก่อนนะคะ เฮาซื้อถั่วเหลืองมานะคะ ก็ทำการล้างน้ำให้สะอาดเนาะ จักสองน้ำนะคะ เอาน้ำใส่ คนๆ แล้วก็เทออกนี่แหละ เอิ้นว่าการล้างนะคะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณจาก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แช่ถิ่มไว้ ระหว่างนั้นเฮาก็มาฉีกใบตองค่ะ อันนี้ก็คือคุณยายนะคะ ทำการนั่งฉีดนั่งเช็ดใบตองอยู่นี่แหละ ตัดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตากแดดไว้นะ ประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมง มันก็เริ่มเหี่ยว ถ้าเกิดว่าผู้ใดเร่งด่วนเอาไปนึ่ง เอาไปอังไฟก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ แต่ละบ้านนะคะ เวลามีบุญมีงานเนาะ อีสานบ้านเฮาก็มักจะเฮ็ดขนมข้าวต้มค่ะ นะคะ อาจจะเฮ็ดข้าวต้มผัดนะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มโคน หรือบางบ้านก็จะ ถ้าเป็นงานออกพรรษาจั่งซี้ก็สิพากันกวนข้าวสำปีค่ะ แต่ว่าซุปีก็พากันเฮ็ดอยู่ดอก ปีนี้โควิดนะคะ เลยบ่ได้เฮ็ด เกี่ยวหยังกับโควิดว่าตินะคะ โควิดก็เข้ามามีบทบาทกับบริบทชีวิตประจำวันนะคะ ของคนในชุมชนหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าการกวนข้าวสำปีนี่สิเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดเฮือนเดียวบ่ได้นะคะ ต้องซอยกัน ถ้าผู้ใดเป็นครอบครัวใหญ่จั่งซี้ก็ซอยกันนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาโดนนะคะ มันต้องกวนข้าวสำมะปีหรือว่าข้าวมธุปายาสนี่ล่ะพี่น้องนะคะ หรือทางบ้านเขานี่เอิ้นว่าข้าวสำปีนะคะ หรือว่าข้าวทิพย์ กินแล้วมีพลังนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดค่ะ เพราะว่าบ่ได้รวมญาติหลายนะคะ อยู่แต่ยายกับแม่นะคะ แล้วก็นะ ก็เลยจะมาเฮ็ดขนมเทียนค่ะ ซึ่งมันจะง่ายกว่ากันหลายนะคะ ซึ่งมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเทียนไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานค่ะ เพื่อที่จะไปทำบุญอยู่วัดมื้ออื่นนะคะ แต่ละบ้านก็สิมีสูตรขนมข้าวต้มนะคะ แต่ละบ้านนะคะ ซึ่งเวลาไปวัดนี่ก็จะมีความสุขมากกับการไปซิมข้าวต้มขนมนะคะ ซึ่งบ่รู้ดอกว่าอันใดของบ้านผู้ใด แต่ว่าซิมแล้วก็ เออ เฮือนนี่คือเฮ็ดแซ่บแท้ว่าจั่งซี้นะ บางเฮือนก็ข้าวต้มผัดเนาะ ค่ะ บ้านเฮาเฮ็ดขนมเทียนนะคะ เฮาก็ทำการเตรียมเครื่องเตรียมของนะ เมื่อกี้ก็ปอกหอมแดงนะคะ เพื่อที่จะเอามาผัดใส่นะคะ ในขณะเดียวกันผ่านไปชั่วโมงกว่าค่ะ ถั่วเหลืองเฮาก็อืดแล้วนะคะ นุ่มแล้วนะ เฮาก็จะเอามาเซอะเพื่อที่จะไปนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือจะทำการนึ่งถั่วเหลืองนะคะ จักประมาณ 20-30 นาทีให้มันผุๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำไส้ขนมทั้งไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานด้วยนะคะ ปิดฝาเลยนะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาซอยหอมแดงกันนะคะ อันนี้คือคุณแม่นะคะ กำลังหั่นเลย การซอยหอมกะพี่น้องนะ รู้ๆ กันอยู่ <laughs> อาจจะแสบตาได้ ระวังเอาเด้อ ผู้ใดก็ได้นะ บ้านเฮาใส่หอมหัวน้อยค่ะ หอมหัวแดงลูกเล็กนะคะ ต้นฉบับเลย มันจะหอม หอมมากๆ นะคะ แต่ว่าซั่วสิแล้วเนาะ บ่คือหอมแขกนะ มันใหญ่ ก็ซอยเอา ซอยเอานะคะ อันนี้คือพริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ดนะ ตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลย เฮาก็จะผัดรวมกับหมูสับนั่นเองนะคะ ผัดรวมกับหมูสับนะ อันนี้คือเม็ดสาคูนะคะ ซื้อมา 2 ถุง 2 กิโลค่ะ จะทำการหม่าน้ำไว้ก่อนนะคะ การหม่าก็คือการเปิดน้ำใส่แล้วก็แช่ไว้ ให้มันดูดน้ำข้างในแล้วเพื่อที่มันจะอืดนะคะ ถ้าคนอีสานจะรู้ดีเนาะ เพราะว่าเวลานึ่งข้าวเหนียวเราก็ต้องหม่าซุมื้อนะคะ ต้องหม่าซะก่อน มีหมู่ภาคกลางนะคะ อยากกินข้าวเหนียวมาก ไปซื้อข้าวเหนียวมาแล้วนึ่งบ่เป็นพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้ยากส่ำริซอตโต้เด้ นะ อันพากันเอาล้างน้ำแล้วนึ่งเลยนะคะ นึ่งบักโดน นึ่งปานใดก็บ่นิ่ม <laughs> สิไปโทษว่าข้าวบ่ดีก็บ่แม่นนะคะ มันต้องแช่ซะก่อนอย่างน้อยนี่ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เอาค่ะ บัดนี้เฮาก็จะมาผ่าบักพร้าวเฮ็ดไส้ขนมนะคะ ไส้หวานนะ เนี่ยค่ะ การขูดบักพร้าว จะใส่กระต่ายหรือใส่หยังก็ได้นะคะ ที่สามารถเฮ็ดให้มันออกมาเป็นเส้นน้อยๆ ฝอยๆ ได้นะคะ ยิ่งเส้นเล็กยิ่งเข้าเครื่องนะ บางสูตรก็จะขูดแบบว่าเป็นเส้นใหญ่ๆ บางๆ ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะ ผู้ใดสะดวกแบบใดจัดเลยค่ะ
กินบักหลายนึงแซ่บ
มื้อนี้แม่ก็จะเฮ็ดเป็นเส้นฝอยๆ นะคะ ใช่ไหมแม่ เนี่ยค่ะ เส้นฝอยๆ แบบนี้เพื่อที่จะไปคั่วเฮ็ดไส้หวานนะคะ วันนี้ก็โฆษณาอีก เฮ็ดทั้งไส้หวานและไส้เค็มนะคะ ทำเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ
ไปเปิดกินข้าว
บ้านอื่นเฮ็ดหยังเนาะ ก็กลิ่นหอมมาจากบ้านอื่นก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวบ้านอื่นก็จะได้กลิ่นหอมจากบ้านเฮาคือกันนะคะ บ้านเรานี่จะรั้วใกล้ๆ กันนะคะ แถบอีสานในชุมชนเฮานี่ บ้านใดเฮ็ดอีหยังก็สิถืกกลิ่นนำกันนะคะ เอาละค่ะ บัดนี้ถั่วเหลืองเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกไปยาย สิกเบิ่งดู
น้ำเบิดตัว มึย เกือบแม่นน้ำเบิด <laughs> เกือบแม่นไหม้หม้อ เหลืออยู่หน่อยนึง
เอาไว้นี่ บาดนี้เอา
ปิดฝาไว้
เฮ็ดใส่ไว้ก่อน
ปิดฝา ปิดฝา
ปรุงออกมา ต่อไปเจียว จะเจียวหอม <laughs> ก็บอกในที่แต่ของก็ได้
<laughs> เข้าไป
ที่ลงไปอีก ที่ลงไปเลย พอ
เจียวหอมนะคะบ่
เจียวหอมนะคะ ก่อนค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดไส้นะคะ ไส้เค็มนะคะ จะทำการเจียวหอมแดงนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ ค่อนไปทางเหลืองจักหน่อย แต่บ่ต้องกรอบนะคะ บ่ได้กรอบถึงขั้นที่ว่าเราจะเอาไปกินกับหอยนางรมทรงเครื่องเด้อ เอาแค่หอมๆ นะคะ ตอนนี้คือบ้านเฮาหอมไปทั่วบ้านแล้วค่ะพี่น้อง
หอมจุงเบย
แต่ว่าใส่อีกจักหน่อยนึง นิดนึง
โอ้ย เล็กน้อยมาจุดกระโพกใส่เนี่ย
พอ อย่าให้มันไหม้เลยให้เหลือง
ไปหรือยังไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะใส่หมูเจียว
หืม
เอาหมูลงมาผัดกับ หอม หมูมุนดีปะยังบดเอา
อันนั้นสิเคียงนั่นบ่
เคียงนั่นล่ะ
โอ้
ใส่กระจวด
ซอยเป็นซอยบ่
แม่นเฮ็ดเป็นตอนลงไป ใหญ่แน่หน่อยแน่ใส่ลงไปเลย
ใส่ตอนนี้พริกไทยใส่เลย ก็พริกไทยมา
โอ้หมดเลยเลย
หอมคักหอมแน่เลยยาย หอมทั้งกลิ่นกระเทียมหอมทั้งกลิ่นหอมเจียวทั้งกลิ่นหมู กลิ่นมันหมู หอมมากน่ากินสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้เราจะปรุงใส่หยังแน่
ใส่ก็ต้อง
ปรุงเป็นไส้เค็มนะคะก็คือใส่เกลือนะคะใส่รสดีพร้อม
ใส่เลย
<laughs> นี่ค่ะขั้นตอนนี้เราก็จะผัด
ใส่หลายเติบเหลือเครื่องของเราก็จุ่มแล้วก็ใส่ใส่มันจักหน่อย
ใส่ถั่วเหลืองที่นึ่งสุกแล้วลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วเหลืองมันจะเฮ็ดให้หมูเนี่ยละมุน
อันนี้บ่ต้องใส่
รสดีใส่ไทยเลย
ขึ้นนะคะ เวลาเรา
ไม่เป็นหยัง
คั่วดีๆนะเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วเฮ็ดไส้ขนมจ้ะ
เป็นหุงบ่เนาะ
นี่ค่ะสิ่งที่เราจะปรุงรสดีค่ะ
ชึบ
มักนัวหลายใส่หลายมักเค็มหน่อยใส่หน่อยนะพี่น้อง
ปรุงรสโอ้ อย่าว่านิดนึงเถอะเว้ยแม่เอ้ย
โอ้ยกูเจ็บ
เลย
โอ้ยมันน่ะ
ท้องแล้วบัด
ผงปรุงรสชนิดไหนก็ได้นะคะ
คือป่งโด่งมั่งสิ
แม่แม่เจ็บท้อง
จะเอารสหมูรสไก่ ได้หมดเลยจากนั้นคนไปเรื่อยๆค่ะผัดไปเรื่อยๆมันจะออกน้ำนะคะออกน้ำแล้วก็ผัดไปจนน้ำแห้งค่ะมันจะปั้นได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราจะเอาไปปั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไส้เค็มของเราค่ะ
โอ้ใส่มันนี่
หอมและนัวมาก
เฮาเฮ็ดแตกหลายเทื่อที่จ้ะเฮาเฮ็ด
<laughs> บางคนจะใส่รากผักชีนำก็ได้แต่ว่ายายเนี่ยเราบ่มักรากผักชีนะคะ
ไปเสร็จแล้วค่ะ
ก็เลยใส่แต่ หอม
ไปไว้
อิหยังก่อ พริกไทยนะคะพริกไทยกับหอมแดงนะแค่นี้ก็หอมมากๆแล้วค่ะ
ไว้ค่ะไว้โอ้ยร้อนมือ
เป็นอันเสร็จค่ะพักไว้บัดนี้เราสิมาเฮ็ดไส้หวานกันนะคะ
ใส่ไข่
นี่ไส้หวานค่ะใส่กะทิลงไปนะคะกะทิที่เราคั้นสด
โอ้ ตั้งไว้ก่อนค่ะ
บ่รู้ว่าสิพอบ่นะคะถ้าบ่พอก็ใส่กะทิกระป๋องก็ได้เด้อ
ก็ลืม
หลังจากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวขูดค่ะเนื้อมะพร้าวขูดที่ขูดไว้นั่นล่ะเอามาคั่วให้เหลืองจักหน่อยนะคะให้พอเปลี่ยนสี นะก็บ่ต้องถึงขั้นว่าไหม้นะคะเอาแค่เหลืองๆนะถ้ามันเริ่ม
น้ำตาลใส่ตอนไหนบัดนี้
เดี๋ยว
แห้งแล้วก็หยอดกะทิลงไปอีกนะคะ ขั้นตอนนี้เติมเกลือลงไปได้นะคะเติมเกลือลงไปเลย อันนี้จะเป็นไส้หวานเด้อหอมอีกแล้วจ้าพี่น้องเมื่อกี้หอมกลิ่นพริกไทยกับอัน
เอาสิกะทิมาให้ยาย
หอมแดงบัดนี้สิเป็นหอมกลิ่นบักพร้าวคั่วบัดนี้
กะทิกระตั้งอยู่หั่นเด้
เอาปล่อยใส่ถุงเลย
หอมมาก
ไฟดับหรอ ไฟ
บ่ดับ
นี่ค่ะหยอดกะทิ
อ่อนสิ
เฮ็ดอ่อนแล้ว
ไปเรื่อยๆนะคะคั่วไปนำหยอดไปนำ
ตัดเรียบร้อย
มันจะกลมกล่อมแล้วก็หอมหวาน
เอามา
น้ำมันเกล็ดขนมปังแม่เอาไว้
มันมากๆนะคะ
เอาแค่เทอันนี้ลง
ชุบทอด
นี่ น้ำกะทิเบิดใส่ฮอดกะทิกระป๋องนะคะ หลังจากนั้นเทถั่วเหลืองลงไปค่ะ อัตราส่วนบัดทีนี้เรื่องของอัตราส่วนเว้าก็เว้าเถาะ
เอาน้ำตาลมา
ประสบการณ์ล้วนๆ จ้าพี่น้อง
วางอยู่
ยายบ่เคยชั่งนะคะ ยายกานี่บ่เคยจะมาชั่งตวงวัดว่าใส่ถั่วเท่าใด น้ำตาลเท่าใดนะคะ เทลงไปแล้วก็ซิมไปนำนะคะ เทไปด้วยชิมไปด้วย กาก็เลยบ่สามารถบอกทุกคนได้ว่า เออ ถั่วเหลืองครึ่งกิโลเด้อ บักพร้าวขูดถ้วยหนึ่ง น้ำตาลเท่านั้นเท่านี้นะคะ
มันจะหวาน
อันนี้ใส่น้ำตาลครึ่งโลเนาะ
คนแนวได้ เนี่ยสะออกมาเพีย
คนกูบ่เห็นหูคนมึง
เออ
คนมันบ่ มันบ่ พ่อมันบ่นี่
กระทะไหม กระทะใบนี้มันไหม้ไว้นี่
ติ แป้งก็กูบอกไปล้างเอา มันบ่ล้างไป
เอาไว้ทอดต่อนะ อันนั้นมันมีน้ำมันนะ นั่น
เมื่อนั้นข้อยเฮ็ดใหม่ โอ้ย ไว้วันเป็นชั่วโมงพุ้นข้อยไหม้ไว้ จนว่าอีหยังอีหยังในกระทะ ทองแดงทองเหลือง
ให้มันเหนียวนะเนาะ
ขั้นตอนนี้เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ จะหอมนะคะ น้ำมันจะออก พอน้ำออกไปก็ผัดไปเรื่อยๆ จนน้ำมันแห้งพุ้นละจ้า เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเหลวๆ แบบนี้ เราก็เคี่ยวให้มันเหนียว
อร่อยมากเลยยาย
เหนียวตุ้ยๆๆ แล้วก็แข็งไปในที่สุดค่ะ
แซ่บแซ่บ
แข็งก็คืออาการหนืดนะคะ หนืดแล้วก็ฝืด น้ำลดลง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ละส่ำนี้ เย็นโตมามันก็สิแข็งขึ้นกว่านี้นะคะ เราก็สามารถปั้นเป็นไส้ได้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือไส้หวานค่ะ
แล้วต้อง
มาค่ะ หลังจากที่ยายเห็นว่ามันไส้มันหลายนะคะ ย้านแป้งบ่พอ เพิ่นมาผสมแป้งต่อค่ะ นอกจากใส่สาคูแล้วก็มาใส่แป้งนำนะคะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวผสมแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่แป้งข้าวโพด หรือว่าแป้งสาลีก็ได้ด้วยนิดนึงนะคะ นิดนึงก็คือจัก 2 กำ 3 กำนะคะ เอาไว้ถ้ารอ ถ้าเกิดว่าเติมน้ำกับกะทิหลายโพดนะ มันก็จะเฮ็ดให้แป้งเหลว ก็เติมแป้งลงไปอีกค่ะ เอาไปเอามาได้หม้อบักใหญ่นะ ที่แรกว่าจะเฮ็ดหน่อยๆ เฮ็ดหน่อยๆนะ ใส่น้ำหลายโพด น้ำหลายก็เติมแป้งค่ะ เติมแป้งไปแป้งมาแข็ง เติมน้ำมาที่นี่ <laughs> เติมน้ำเสร็จแล้วเกินไป เละเกินไปก็เติมแป้งอีก เอาไปเอามาได้หม้อบักใหญ่จ้าพี่น้อง นี่คือข้อเสียของการที่บ่มีการชั่งตวงวัดนะคะ เนี่ย อันนี้ค่ะ ไส้เค็มแม่ก็ปั้น ปั้นไส้ไว้ท่านะคะ ยายก็นวดแป้งนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ ก้อนน้อยก้อนใหญ่ ผสมกันไปนะคะ กลมแน่บ่กลมแน่ซ่างมัน เพราะว่ายามนั้นเราก็เอาไปอยู่ในไส้ขนมแล้ว มันก็บ่จำเป็นต้องกลมหรอกพี่น้อง เนี่ยค่ะ หอมน่ากิน บางคนก็ว่ามันคือไส้ขนมมันอิหยังก็กะหรี่ปั๊บนะคะ ก็ไม่ต่างกันมากค่ะ รสชาติใกล้เคียงกัน คือกันเลยล่ะ <laughs> หอมค่ะ หอม อร่อย นี่ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างนี้กับแม่ก็ปั้นไส้ ยายก็นวดแป้งนะคะ ส่วนเราเองก็ถ่ายรูปนะ <laughs> เนี่ยค่ะ พอปั้นไส้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาทำการห่อขนมนะคะ อันนี้คือไส้ของเรา นี่ค่ะ เมื่อแป้งได้ที่นวดได้ที่แล้วเราก็เอามาแบนออกแบบนี้นะคะ ใส่ไส้ลงไปตรงกลางปุ๊บ แล้วก็หุ้มนะคะ ยายก็ตาบ่ดี โอ้ เอา หุ้มบ่หุ้ม <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาวางไว้ในถาดที่ใส่น้ำมันนะคะ เทน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้ใส่ลงไปนะคะ เพื่อที่เอาแป้งที่เราใส่ไส้เสร็จแล้วเนี่ยไปใส่ มันก็จะเฮ็ดให้บ่ติดใบตองนะคะ เราไม่ต้องมาทาใบตองตรงน้ำมันนะคะ เราเอาปั้นไส้กับแป้งหุ้มใส่กันแล้วก็ทิ้งลงไปในถาดนะคะ ที่เรารอน้ำมัน ใส่น้ำมันไว้นะ มันก็สิรอน้ำมันอยู่แบบนั้น แล้วก็ทำการห่อค่ะ อีกทีนะคะ นี่เฮ็ดแบนๆ ออกจั่งซี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาโดนเติบอยู่นะคะ นี่ยายก็แฮ่งตาบ่ดี บ่เห็นหุงนะคะ ใส่ไส้แล้วก็หุ้มไปแบบนี้ แล้วก็จะซอยยายหุ้มนะคะพี่น้อง เอา เละตุ้มเป๊ะ <laughs> นี่ค่ะ แม่ก็ห่อนะคะ แม่ห่อสวยนะคะ ยายก็ห่อสวยแต่บ่เห็นหุงนะคะ ไม่เห็นหุงก็คือตาไม่ดีนะคะ นี่ เหตุผลที่ได้มาบรรยายประกอบเพิ่มเติมนะคะ คือปกติแล้วตอนเฮ็ดอยู่นี่ก็เทิงเว้าเทิงบรรยายล่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ลาวเปิดเพลงนะคะ เดี๋ยวเพลงมันก็จะติดลิขสิทธิ์ทีนี้ ก็เลยจำเป็นต้องตัดเสียงต้นฉบับออก แล้วก็มาเว้าเอาใหม่นะพี่น้อง มันอาจจะขาดอรรถรสไปแหน่จักหน่อยนะคะ อันนี้คือไส้หวานค่ะ ไส้หวานพอมันเย็นแล้วนะคะ มันก็จะเหนียวแบบนี้นะคะ เราก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้ เราก็ปั้นเป็นก้อนไว้เพื่อที่จะเฮ็ดไส้ขนมนั่นเองนะคะ หรือเราจะบ่ปั้นก็ได้ ถามว่าไม่ปั้นได้ไหม ตักแป้ง ตักสาคูใส่ลงไปในกรวยใบตอง แล้วก็เอาไอ้ตักไส้ใส่ ตักสาคูปกก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะบ่ท่อกันไง อันนึงมันจะหลายจะน้อยจั่งซี้นะ ถ้าเราปั้นเป็นปั้นไว้จั่งซี้ มันก็จะท่อๆ กันจั่งซี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ
ก็คือไส้
สามารถเป็นไส้ขนมได้เลยนะคะ แบบนี้
โอเค
เรียบร้อยเลย อร่อยมากนี่ค่ะ มาเบิ่งการห่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีห่อนะคะ ทำเป็นกรวยเสร็จแล้วก็ใส่มือกดนะคะ เนกลงไปจั่งซี้ โอ้ สีเล็บแม่แดงแรงฤทธิ์อีหลีนะคะ ยายนวล <laughs> นี่ค่ะ แหลมปิดลิดงามนะคะ สวยงาม เอามาเบิ่งนะแม่ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังห่อไส้หวานอยู่นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ วิธีห่อทำเป็นกรวยแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ลงไปปั๊บ เอาฝั่งที่สันๆ ที่มีรอยพับนะคะ เข้าหาตัว เข้าหาตัวนะคะ กดลงให้แน่น เอา คันสิถ่ายแน่ละเขินบาดนี้ โค้งแบบนี้ วิดเบิ่งใหม่ค่ะพี่น้อง แฟบ นี่ เป็นกรวย มันก็สิได้ทางใต้เป็นมุมแหลมจอดลอดเป็นสามเหลี่ยมลงไปนะคะ กดลงไป ฟึบ หักส่วนนี้ลงมาปั๊บ พับซ้ายพับขวานะคะ ฝั่งขวาถ้ามันเขตเลดออกไปไกลก็พับเข้ามา นี่ ส่วนใบตองที่เหลือก็ตวัดกลับคืนแล้วยัดลงรูปุ๊บ นั่น เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยสวยงาม สามเหลี่ยมแหลมปิดนะคะ นี่ สวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเฮ็ดไปเรื่อยๆ เอา ตีลังกา <laughs> มันก็สิอยู่แหน่บ่อยู่แหน่ล่ะพี่น้อง แต่ตอนนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็อยู่เองนะคะ อันนั้นคือแบบแป้งนะ อันนี้ก็คือแบบสาคูที่เฮาหม่าไว้ค่ะ สาคูนี่เฮาก็แช่น้ำไว้ มันจะอมน้ำ มันจะดูดน้ำเข้าไปนะคะ แล้วมันจะดูเละๆนะ ดูเละๆ แต่ว่าเวลานึ่งแล้วมันจะใสปิ๊ง มันจะแข็งขึ้นมาทันทีค่ะพี่น้อง สูตรที่จะเฮ็ดให้มันแซ่บก็คือหลังจากเฮาหม่าน้ำได้ที่ผ่านไปประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนี่ย เราก็เอามาคลุกกับน้ำตาลนะคะ เอาน้ำตาลและเกลือใส่ลงไปในสาคู พร้อมทั้งกะทิหยอดลงไปนำค่ะ ซาวๆ ให้เข้ากันนะ สาคูจะมีรสชาติค่ะ ตัวแป้งมันจะ ขนมเฮามันสิแซ่บไปแต่แป้งเลยนะคะ มันจะบ่แม่นแซ่บแต่ไส้เด้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูอีกที นี่ เสร็จแล้วค่ะ สองซึงนะคะ สองซึง สองซึง เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปนึ่งนะคะ นี่ สาเหตุที่ต้องขนจากซึงนั้นมาใส่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถูกทับนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะ เพราะว่าไส้เรามันก็สุกแล้ว ส่วนแป้งเนี่ยบางๆ แป๊บเดียวมันก็สุกค่ะ อันนี้นึ่งข้าวเหนียวไปพร้อม 20 นาทีผ่านไปแล้วจ้าพี่น้อง มาดูซิว่า ว้าว น่ากินสุดๆ ไปเลยค่ะ หอมนะคะ หอมกลิ่นใบตอง ยังบ่ได้กลิ่นไส้ขนม ถืกแต่กลิ่นใบตองเท่านั้น มาค่ะ เราจะทำการแกะขนมดูนะคะ ว่าน่ากินขนาดไหน นี่คือปล่อยให้เย็น แล้วก็เอาแบ่งผู้นั้นผู้นี้ไปแน่แล้วนะคะ แล้วก็แบ่งบางส่วน เลือกสวยๆ แหลมๆ เอาไว้ไปใส่บาตรนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวต้มขนมที่มาจากความตั้งใจนะคะ เราเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ การใส่แป้ง การใส่บักพร้าวนะคะ วัตถุดิบที่มีในชุมชนนะ ใส่กะทิ ใส่ถั่วเหลืองนะคะ เอามาคั้นมาห่อด้วยความตั้งใจนะคะ ถ้าเป็นบุญใหญ่เฮาก็สิเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นวันพระธรรมดาก็ซื้อนมซื้อขนมนะคะ ธรรมดาธรรมดาตามท้องตลาดนะ ในการทำบุญเนาะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ให้เบิ่งเนื้อนะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อสาคู เนื้อจะใสจั่งซี้เลยค่ะ แล้วก็รสชาติดีนะคะ อร่อย กลมกล่อมเข้ากันทั้งแป้งและไส้ค่ะ นี่นะคะ เป็นเนื้อแป้งที่นวดก็อร่อยค่ะ เฮาสินวดผสมใส่กับพวกมันม่วง มันญี่ปุ่น หรือว่าฟักทองได้เบิดค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ในการเฮ็ดขนมเทียนเพื่อไปทำบุญงานออกพรรษาเฮานะคะ ก็ขอให้พี่ให้น้องมีความสุขกับการรับชมคลิป แล้วก็ได้บุญหลายๆ ค่ะ สุขสันต์วันออกพรรษานะคะ สวัสดีค่ะ